มาเบิ่งความดกของมะเขือค่ะพี่น้อง มะเขือพวงต้นนี้อายุ2 ปีเข้าปีที่3แล้วนะคะ ตัดแต่งกิ่งได้กินตลอดค่ะพี่น้อง ต้นนี้เกิดเองธรรมชาติ เขาเกิดมาช่างที่บ่ตัดเขาทิ้งนะคะ เห็นเขาต้นใหญ่ต้นงามก็เลยบ่ตัดทิ้งแล้วก็เลยปล่อยไว้แบบนี้ แล้วเขาตัดแต่งกิ่งเขาได้กินตลอดค่ะพี่น้อง เบิ่งความดกของเขา ดกคัก ตัดกิ่งออกแบบนี้นะคะ พี่น้อง ถ้าเกิดว่าเขาจะตัดแต่งกิ่ง ถ้าใบเขาร่วงเขาโรยต้นเขาแก่เขาก็ตัดแต่งกิ่งออกแบบนี้นะคะ นี่ ตัดออกแบบนี้เลยค่ะ นี่ แล้วเขาก็จะแตกใหม่ แตกขึ้นสองข้าง นี่ แตกขึ้น เขาก็จะดอกให้เขาเก็บใหม่ ดกคักพี่น้อง แต่ละยอด นี่คือแตกขึ้นใหม่นะคะ ต้นแก่เขาก็ตัดแต่งกิ่งได้กินตลอดนะคะ พี่น้อง เนี่ยกิ่งที่เขาตัดออก กิ่งที่เขาตัดออกก็จะเป็นแบบนี้ ตัดออกเลย อันนี้ดอกสลิดนะคะ อันนี้ดอกสลิด ดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง นี่อันนี้สลิดนะคะ เขาขึ้นตามต้นเขือพวง โอ้ย ช่อใหญ่ค่ะพี่น้อง ดกขนาด เกิดขึ้นเองตามคู่คะน้าของช่างตุ้ยนะคะ พี่น้อง ช่างตุ้ยบ่ตัดทิ้งพอได้เก็บไปห้อยรถพุ่มพวงนะคะ พี่น้อง ดอกสลิดกระลงเรือให้เขาได้เก็บกิน ดอกงามๆ เบิ่งความดกของเขาพี่น้อง ดกคัก นี่เขายิ่งเขาตัดแต่งกิ่งนะคะ ยิ่งเขาตัดแต่งกิ่งยิ่งแตก ยิ่งแตกยิ่งดกค่ะพี่น้อง เบิ่งความดกของเขา โอ้ดกคักขนาด โน่นไปถึงยอดถึงปลาย ดกคักพี่น้อง ยิ่งตัดแต่งกิ่งยิ่งดกนะคะ โอ้ น่าจะได้หลายถุงนะคะ พี่น้อง น่าจะได้หลายถุง เดี๋ยวช่างตุ้ยจะเก็บไปห้อยรถพุ่มพวงคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง นี่แหละ ที่เขาเกิดมาเองนะคะ พี่น้อง โอ้ย ดกคัก ดกคัก นี่ดกมาก ยอดเขาก็สวยนะคะ ถ้าเราตัดแต่งกิ่งเขาแตกขึ้นมาใหม่เขาก็จะ ให้ ผลผลิตดกคือเก่าค่ะพี่น้อง โอ้ดกคักดกคัก มาเบิ่งความดกของเขาพี่น้อง โอ้เบิ่งความดกของเขา นี่เกิดมาเองเขาตัดแต่งกิ่งก็ได้กินตลอดนะคะ พี่น้อง ตัดแต่งกิ่งแบบนี้ได้กินตลอดนะคะ ดกคักพี่น้อง โอ้ยเอาความดกมาให้พี่น้องเบิ่ง ดกมากดกมาก ต้นเดียวก็จะได้หลายถุงอยู่นะคะ พอดีเก็บแล้วนะคะ พี่น้อง เนี่ยเป็นต้นที่มันเกิดข้างคูคะน้านะคะ มันเกิดเองค่ะพี่น้องต้นนี้มันเกิดเอง เนี่ยต้นนี้สงสัยจะ ร่วงจากต้นแม่ของเขานะคะ พี่น้องเนี่ย เดี๋ยวเขาจะปล่อยไว้แบบนี้นะคะเขาจะบ่เอาทิ้งนะคะ พี่น้องเว้นแต่รถไถนาเพิ่นมาไถโดนนะคะ พี่น้องก็บ่เป็นหยัง แค่ต้นเดียวนี้เขาก็กินลงไปพี่น้อง นี่ อยู่ข้างคูคะน้านะคะ พี่น้อง ตัดแต่งกิ่งไว้ เอาความดกมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ มะเขือพวงนี่ ถ้าเขาต้นใหญ่แล้วเขาจะ แข็งแรงนะคะ พี่น้อง เขาบ่ได้หดน้ำจากเทื่อพอฝนมาแล้วเขามาตัดแต่งกิ่งไว้นะคะ พี่น้องเขามาตัดแต่งกิ่งไว้ มันจะแตกขึ้นมาใหม่แบบนี้แหละค่ะ ยิ่งตัดแต่งกิ่งยิ่งดกนะคะ พี่น้อง